สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมา ตกแต่งรังของไก่ต่อไก่แจ้ของผมนะครับ ผมสังเกตดูมันเริ่มจะไข่แล้ว นี่นะครับก็เลยไปหาฟางมา ใส่ให้รังใส่รังไข่ให้เขาไข่ ใส่เอาไว้เพื่อให้เขาได้ไข่นะครับ มันจะได้ ไข่ก็จะได้ไม่แตก โอ้ นี่นะครับทุกคน ไข่ตั้งเอาไว้ตั้ง6 ฟองแล้ว เพิ่งเข้ามาดู เพิ่งเห็น เอ้ย ใจเย็นๆ ทำที่ไข่ให้ใหม่ เอ้ย ดูความแตกต่างครับวันก่อนก็ไปเก็บมันได้มาลูกเนี่ยเล็กมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นไข่แบบไหน เพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับทำไมไข่ เขาลูก เล็กมาก นี่ครับไอ้ดูความแตกต่าง ดู เฮ้ย มันจะเอ๊ะทำไม ยุคโควิดก็ต้องกินไก่แจ้ กินไข่แจ้ครับผม นี่เลย แต่ลูกเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีเชื้อไข่หรือว่ามันเป็นยังไง แปลกแปลก โอเคครับผม ก็ได้ใส่ฟางใส่อะไรให้เขาได้ไข่ ที่เรียบร้อยแล้ว ดูครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังสำรวจ ยุคโควิดก็ต้องกินไข่ไปก่อนนะครับ นี่ครับผม ทำไมไข่มันเล็กอย่างนี้ครับ เพื่อนๆที่ ถ้ามีท่านใดที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันไข่ของไก่แจ้มันลูกเล็ก และไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ เนี่ย ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน นี่ครับ ลูกเล็กมาก โอเคครับผม ก็ถ้าใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ